ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมจะมา review เว็บไซต์นะครับ โดยเป็นเว็บไซต์ที่ได้รับ มอบหมายจากอาจารย์นะครับ ให้ไปทดลองทำนะครับ แล้วก็ ทำให้เป็นเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วมาส่งนะครับ โดยการ review นะครับ ผมนะครับนายปณิธานงามเสน่ห์ครับรหัสนักศึกษา 603410080135 ครับ คอมพิวเตอร์ศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับมรม มาที่หน้าแรกกันเลยครับ หน้าแรกก็คือจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีโลโก้นะครับ แล้วก็มี แถบต่างๆนะครับเปิ๊บสาระข้อมูลพื้นฐานกิจกรรมการรับสมัครติดต่อนะครับ เปิดมาเนี่ยหน้าแรกเลย จะเป็นหน้าเกี่ยวกับ การนำเสนอโรงเรียนนะครับ โดยใช้รูปแบบวิดีโอนะครับ
สามชั้นสุดท้ายของพวกเรา
ครับผมทีนี้เนี่ย เราจะมาเข้าสู่เว็บไซต์ครับ นี่คือหน้าแรกไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเข้าสู่เว็บไซต์หน้าหลักนะครับ หน้าหลักของเขา เข้ามาก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง สพท สกอ สทจ มรม สสวท นะครับ คือจะเป็นเว็บที่เกี่ยวข้องกับทางการด้านการศึกษาทั้งนั้นนะครับ ก็จะมีประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีผู้บริหาร แล้วก็มีกิจกรรมในชั้นเรียนนะครับ เพื่อดูเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้ เรามาที่บุคลากรครับ บุคลากรเนี่ยจะแบ่งออกเป็น กลุ่มสาระครับ โดยที่จะมีทั้งหมด 8 กลุ่มสาระครับ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม สุขศึกษา ศิลปะ การงาน แล้วก็ ภาษาต่างประเทศนะครับ โดยจะเป็นการอัปเดตกลุ่มสาระที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ อย่างเช่น วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ครับผมเมื่อเปิดเข้าไปนะครับ คือข้อมูลในส่วนของบุคลากรเนี่ยทางโรงเรียนเขาไม่ได้อัปเดตไว้ครับ แต่ว่า คือผมจะใช้เป็นแบบรูปแบบนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วทีเนี้ยจะเป็นข้อมูลครับ ข้อมูลต่างๆ เมื่อมี ข้อมูลทางโรงเรียนเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาแก้ไขตัวนี้ แล้วก็ใส่ข้อมูลของ คุณครูทีละท่านได้เลยนะครับ หรืออาจจะเพิ่มก็ได้นะครับผม นี่คือเขาเกริ่นไว้ก่อนว่า ในข้อมูลโรงเรียนเนี่ยไม่มีข้อมูลรายบุคคลของคุณครูนะครับ ครับที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มสาระต่างๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกันในรูปแบบนี้นะครับ ต่อไปครับ ข้อมูลพื้นฐานครับ ข้อมูลพื้นฐานก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย จะมี คำพูดจากสารจาก ผู้อำนวยการต่างๆนะครับ แล้วก็รองผู้อำนวยการ แล้วก็ พวกประวัติโรงเรียน ประวัติผู้บริหาร ปรัชญาวิสัยทัศน์ต่างๆนะครับ จะเป็นข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเนี่ยจะมีอยู่2อย่างนะครับ คือประมวลภาพกิจกรรมโดยรวมนะครับ ว่าโรงเรียนทำกิจกรรมอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะมีนักเรียนผู้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับ ว่ามีนักเรียนคนไหนเนี่ยมีจุดเด่นทางด้านไหนมีได้โชว์ศักยภาพอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะ ได้เป็น ตัวแทน กิจกรรมต่างๆนะครับ ไปแข่งต่างๆนะครับ ก็จะเอามาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปการรับสมัครนะครับ การรับสมัครนี้ก็คือจะมี โปสเตอร์นะครับ แล้วก็โปสเตอร์ว่าต้องทำอย่างนี้ถึงวันไหนอะไรยังไง แล้วก็มีข้างล่างจะเป็นปฏิทินครับ ปฏิทินว่า เฮ้ยรับสมัครสิ้นสุดวันนี้นะ ประกาศวันนี้เราต้องเร่งแล้วนะ เราต้องเร่งแล้วนะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับเรื่องสุดท้ายก็คือ contact ครับ contact คือ การติดต่อครับว่าเราจะติดต่อโรงเรียนได้ที่ไหน สถานที่ในโรงเรียนเราจะต้องไปตรงนี้นะ นั่นก็คืออาคารประถมสาธิตชั้น 2 นะครับ โรงเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ก็มีอีเมลเว็บไซต์โทรศัพท์โทรสารนะครับต่างๆ ครับผมโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ